ถึงแล้วครับ จุดรวมพลจุดนัดพบครับปตท.โตโยต้า ครับณตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันปตท.โตโยต้านะครับ ตอนนี้จุดรวมพลครับ ที่วันนี้เราจะปั่นไปที่ อ่างเก็บน้ำห้วยซันกันนะตำบลโพนข่านะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ ตอนนี้ก็ นัดกันที่นี่แล้วก็รอทีมงานอีกสัก คนสองคนครับ ตาเอ สวัสดีค่ะ
ไอ้คำมาต้าเอ๋นี่นะ
<laughs>
รู้สึกว่าตันขึ้นนะคะ
ตันตันตัน
ตันขึ้นนะคะ
ตันตันตันครับเพราะว่าไม่ได้ออกเลยครับนอนกินนอนกินครับ
อะไรนะ เป็นสิแขนมาเดียว
มาแล้วครับ
เลยเป็น
เจนายสวัสดีครับ
เมียเก่า
หลงปั๊มหลงปั๊ม
ไปเหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้
ชิกมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมออกเดินทางกันครับเพื่อ มุ่งหน้าสู่ ห้วยซันครับ Let's go จัดไป จวดจวด สวยงาม คนรอ หมดยังหมดยังคนที่ เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ สวยงามครับสวยงาม โรงเรียนบ้านกุมมองครับ เลี้ยวไปแล้วครับ
แต่เรารวยอารมณ์ขันแต่เพลงวันนี้พบเมืองสุพรรณลูกเต่าไม่มีไว้ใจหาดซื้อที่ปากตาลาไม้ปิ้งไก่
อ่างเก็บน้ำห้วยซัน
รวยสิ คนจนไม่ใช่คนโง่ผู้แทนคุณขอแหกตาประชาชน เป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลย
แล้ว ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซัน ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ แต่ก่อนผมก็เคยมาบินที่นี่นะ มาเคยบินร่วมบินที่นี่ วันนี้ก็ได้มา ย้อนดูสนามย้อนดูอดีตครับผม
สาธุชนศิษย์หลวงพ่อ
ตอนนี้น้ำลดครับ
ลังไหลกันมาทำ
นี่แหละครับแต่ก่อนก็มาขึ้นตรงนี้แหละครับ ลูกชายผมน้องบอลก็เปิดไฟอยู่นี่แหละครับ
แจกวัตถุมงคลและปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่ เพียงหลวงพ่อคุณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม อุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์
สวยงามครับสวยงาม บรรยากาศดีครับ
ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรี
ใช่ครับใช่ครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อ
ลองรถหลังนะครับลองรถหลัง
ผู้ให้มือ นักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวง
จ๊ะเอ๋
ชั่ว
จ๊ะเอ๋
มาเขตโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
Hello hello
ตัวดีกูจะให้คนไปนั่งอยู่ในสภา ยายเขาด่าจงพึง
Hello hello
เด็กคนต้องเตะโดดทีละคนไล่เสนียดจังไร
โอ้ยปิดทางไม่ให้ตำรวจเข้าจริงๆด้วย เอาเข้ามา ตำรวจเข้าไม่ได้ใครปิดทางนี่ โอ้ยมีค่าผ่านทางอีก มาแล้วเหรอ โอ้ยทางนู้นทางนู้นอ้าว Happy birthday to you วันเกิดใครไม่รู้แหละ ฮะ อ้าว ตากล้อง ฮะ โอ้ยบนว่าตากล้องทางนู้น ไม่รู้เรียกตากล้องมาหลายสามกล้องอ่ะไม่รู้กล้องไหนอ่ะ สวยงามครับสวยงามอากาศดีครับ อากาศดีนะครับ มีลม ไม่ร้อนมากครับไม่ร้อนมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบสขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ มาถ่ายทำคลิปแค่นี้นะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> กลับแล้วครับ กลับแล้ว
ว่า
<laughs> สวยงามครับสวยงาม
เป้าสบอ
เฝ้าครับมีธุระครับ ครับผม